สวัสดีครับอยู่กับช่องแซมล้อเหล็กครับผม อ่าวันนี้ วันนี้ผมอยู่ที่บุรีรัมย์ครับอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับกลับมาบ้านเนาะกลับมา งานบวชน้องครับ ก็เลย พาแวะมาดู ทีมงานอยู่บุรีรัมย์นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็น พี ซี สองร้อยรุ่นแปด เอ็ม โอ นะครับ เป็นคันแรกเป็น คันที่ผมขับนะครับก่อนที่จะขึ้นเจ้า ซี อี นะ อันนี้ก็เป็นบ่อลูกรังครับ เอ่อวิ่งลงงานเส้นบุรีรัมย์คูอำเภอคูเมืองนะครับ อ่าพามาดู ที่ใหญ่ ของทีมงานครับ อันนี้นี่ได้ หมื่นเก้าพันกว่าชั่วโมงแล้วครับเกือบสองหมื่นแล้ว อยู่นี่ก็จะมีแปลกกว่าอยู่ร้อยเอ็ดครับอยู่ทีมงานอยู่นี่มีแต่สิบล้อมีแต่ ฮีโน่วิกเตอร์สามสี่สี่นะครับ วิ่งพ่วงด้วยครับ อันนี้ก็ลงกองสต็อกสูงแล้วก็ไม่ได้ ต่อโลกนะวิ่งแม่เดียวครับ พามาดูพี่ใหญ่ มีตัวนี้ครับพี่ใหญ่รุ่นแปด เอ็ม โอ แล้วก็ตัวอยู่ร้อยเอ็ดกับผมก็ เอ็ม ศูนย์ ครับแล้วก็เจ้า ซี อี อันนั้นก็จะมี โปรเบโก้ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ของทีมงานหกล้อ บอก็ประมาณนี้นะเจอเอาไว้ครับ ฝั่งโน้นก็ตักใส่หกล้อนะครับ เปิดหน้าดินครับฝั่งนู้น หน้าดินไปถมที่ชาวบ้าน ที่ใหญ่ของเรา เกือบสองหมื่นชั่วโมงแล้วยังแข็งแรงดีครับ งาน เส้นบุรีรัมย์คูเมืองนี่ก็เป็นงานแรกของเจ้า ซี อี เลยนะครับ บ่อนี้ถ้าเจอฝนหนักๆก็ ต้องเซาะร่องน้ำเอาไว้นะครับ เนี่ยครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนเนินเขาพอน้ำไหลลงมาก็จะทะลักลงตรงนี้นะ ลงบ่อ ลงบ่อหลายรอบแล้วครับสูบนั่นมีเครื่องสูบน้ำซิ่งอยู่ฝั่งโน้น โอ้รถโน้นเขาขับสองคนเลย อ่าอยู่นี้เราก็มีแต่วิกเตอร์นะครับ งานพ่วงครับ ของเถ้าแก่ผมก็จะมีอยู่สามพ่วงนะครับ ฮีโน่วิกเตอร์ สามสี่สี่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ครับ นี่ก็วิ่งของ เขาวิ่งทั้งยางด้วยนะครับยางแผ่นยางก้อนที่ยางนี่ วิ่งทุกอย่างครับ ดินหินทราย อันนี้มา เก็บบรรยากาศให้ พี่น้องได้ชมนะครับเดี๋ยวก็วันนี้ก็กลับไปร้อยเอ็ดคืนแล้วครับ พามาชมพี่ใหญ่ของเราเกือบสองหมื่นชั่วโมงแล้ว มาดูความแรงของเรานะ คันนี้ผมขับอยู่ประมาณหกปีครับ ที่มีซ่อมไปก็ในหมื่นเก้าพันกว่าชั่วโมงนี้ก็มีเปลี่ยนหัวฉีด เปลี่ยนซีลกระบอกเปลี่ยนสลักพุงกีอะไรปกติโซ่ก็เพิ่งเปลี่ยนไปคู่หนึ่งเองครับ โซ่นี่เพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณ สามพัน กว่าชั่วโมง สปอกเก็ตกับล้อนำยกชุด ฝั่งโน้นลั่นๆเลยครับหกล้อ พามาชมบรรยากาศอีกหน้างานหนึ่งของทีมงานเสียไพฑูรย์ครับ ตรงนี้ก็ใกล้จบแล้วครับเหลือไม่เยอะครับตอนนี้อันนี้ก็วิ่งไปสต็อกนะครับ สต็อกไว้เพราะอะไรสต็อกไว้เพราะ อยู่แถวนี้เวลาฝนตกแล้ว หลายวันเขากว่าจะวิ่งได้ก็ต้องใช้ดินที่กองสต็อก พอทำงานได้ครับ พอให้รถบดรถเกตมีงานได้ทำถ้าเราเอาแต่ดินอยู่จากบ่อออกไปนี่ถ้าโดนฝนมานี่ จอดกันยาวครับเป็นอาทิตย์ อันนี้ก็เพิ่งวิ่งได้ไม่กี่วันเองครับ ท่าทางก็เหมือน จะมืดครึ้มมาแล้ว แต่ไม่เป็นไรเรามีท่อสูบซิ่งตั้งรออยู่ครับฝั่งโน้น วัวนี่มากินหญ้าอยู่ฝั่งนี้ตกไปตัวหนึ่งแล้วนะครับเกือบตาย กินหญ้าเพลินไปหน่อยเดิน ตกบ่อนะครับดีไม่เป็นอะไร อันนั้นก็ซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม ดูทีมงานหกล้อเปิดหน้าดินให้ครับ อันนี้ก็เราก็ขุดเอาแต่ลูกรังนะ ลูกรังแถวนี้ก็ไม่ค่อยเม็ดใหญ่เท่ากับเม็ด ไม่เหมือนอยู่เขตร้อยอีกก็จะเม็ดใหญ่แต่ว่าขุดง่ายกว่านะ อยู่นี่จะขุดสบายกว่าครับ อันนี้คือหมดชั้นบนแล้ว ตอนขุดอยู่ชั้น ขี่หลังเสือสบายเลย อันนี้หมดแล้วเหลือแต่เจาะข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็นลูกรัง แดงๆขาวๆนะครับ ผสมกัน ร้อนแล้วพี่น้องเอ้ย อาจารย์น้อย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พามาชมบรรยากาศ หน้างานอยู่ที่บุรีรัมย์